สวัสดีครับเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับเพื่อน ผมก็จะทำตามคำถามนี้นะ สอนหาโพลิเมอร์หน่อย โอเค ผมก็จะไปจับไอ้เจ้านกตัวนี้นะ พอน้องจะหาโพลิเมอร์ได้ดีเลย หาได้จากเพนกวินนะ โพลิเมอร์
Yes!
ป่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะ ผมจะทำ kibble น้ำเงินนะเพื่อนนะ เจ้านกที่ผมจะไปจับเนี่ย น้องชอบกิน kibble น้ำเงิน
Wow.
แล้วก็น้องค่อนข้างที่จะสลบง่ายนะ เออ ก็คือใช้หนังสติ๊กยิงก็สลบเหมือนกันนะ
หืม
ถึงจะเวลสูงแค่ไหนก็สลบง่ายมาก ก็ถือว่าดีเลย
Wow.
ก็ระวังน้องตุยนะ เออ น้องก็บาง ค่อนข้างที่จะบาง เราก็สามารถขี่น้องได้นะ ก็ขี่ได้เหมือนนกปกติเลย เหมือนนกอาเจน เหมือนขี่พวกยุงเลย เออ
Wow.
ก็ถือว่าดีใช้ได้นะ ช่วงต้นเกม อ่าน้องก็คราฟได้ช่วงต้นเกมเหมือนกันนะ น่าจะสี่สิบกว่าๆนะ ก็คราฟได้ในตัวเลยเพื่อน ใช้ทรัพยากรก็น้อยอยู่เหมือนกันนะ ในการคราฟ
Yes!
ก็ใครต้องการหาตัวบินช่วงต้นเกมก็จับน้องมาได้นะ น้องก็จะกินเป็นเนื้อปลานะเพื่อนนะ แต่น้องจะชอบ kibble น้ำเงินมากที่สุดนะ
Wow.
โอเค ครับไว้ซะเยอะเลยกู สิบกว่าอันน่ะ โอเค ผมก็จะเอาปืนไปนะ เอาปืนพิษแมงกะพรุนนะ เออ เอาปืนไปแล้วก็ลูกดอกพิษแมงกะพรุน แล้วผมก็จะทำซักกระเบือไปด้วย เออ หรือกระบองเนี่ย เพราะว่ากระบองก็สามารถหาโพลิเมอร์ได้เยอะเหมือนกันนะ
Yes!
เผื่อใครไม่รู้ไง เออ เดี๋ยวผมเอาไปทุบให้ดูนะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกัน ก็สองอย่างเนี้ย เออ นกกับกระบองอ่ะ มันจะหาโพลิเมอร์ได้เยอะ
หืม
เดี๋ยวเยอะยังไง เดี๋ยวผมไปหาให้ดูนะ เออ เพื่อคนจะไม่เชื่อว่ากระบองมันหาได้เยอะได้ยังไง เออ มันเป็นแค่กระบองมันจะเก็บได้ยังไงเนาะ มันจะเก็บโพลิเมอร์ได้ยังไง
What?
โอเค เดี๋ยวผมก็พาไปดูนะ ตอนนี้ขอฟาร์มกระบองก่อน โอเค ก็ขาดไฟเบอร์นะ น่าจะได้ละ ได้ละ
Yes!
ปาบ ก็โพลิเมอร์ก็เน่าไวนะ ค่อนข้างที่จะเน่าไว ตู้เย็นก็ไม่สามารถแช่ได้นะ จะแช่ได้ก็แค่ตู้เย็นไม้นะเพื่อนนะ
Yes!
เจ้าโพลิเมอร์เนี่ย แต่มันหาง่ายเพื่อนไม่จำเป็นต้องเก็บหรอกเออ อีกอย่างมันเน่ามันก็เน่าทีละอันนะมันไม่ได้เน่าทีละชุด ไป น้องก็หาตัวได้ไม่ยากนะเพื่อน ก็เจอตามทะเลนะ
Yes!
ส่วนมากไม่ค่อยอยู่ตรงชายหาดหรอกมันจะอยู่แถวแถวทะเลอ่ะเออมันจะลอยตัวอยู่ตรงทะเลนะ มันก็มีบ้างนะที่มันจะบินเข้าไปบนชายหาดอ่ะเออแต่ก็ส่วนน้อย
Hmm?
ก็ออกมาจากชายฝั่งสักหน่อยนึงก็จะเจอน้องนะ
Wow.
ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำนะ ก็ในการยิงน้องนะเพื่อน อย่ายิงกลางทะเลนะ ให้น้องบินเข้าฝั่งไปก่อนนะ อันนี้ผมก็จะรอให้น้องบินเข้าฝั่งนะ คือถ้าเรายิงกลางทะเลนะ ตัวน้องอ่ะ จะจมไปข้างใต้มหาสมุทรนะ
Yes!
เออคือใต้สุดเลยอ่ะ เป็นไปได้ก็ หาตัวที่มันใกล้ชายฝั่ง ไม่งั้นก็รอให้มัน บินเข้าไปที่ชายฝั่งอ่ะแค่นั้นเอง
オッケー。
อันนี้มันก็บินเข้าชายฝั่งนะผมก็จะ จัดการมัน ตอนนี้ยังยิงไม่โดนเลยนะ นัดเดียวก็น่าจะหลับนะเพื่อนนะอันนี้เวลสูงนะ เก้าสิบนะ
Wow.
ก็คือนัดเดียวหลับ คือน้องหลับง่ายเพื่อน ผมก็เอาคิปเบิลน้ำเงินยัดไปนะ ถ้าใครไม่มีก็ยัดเนื้อปลาไปแค่นั้นเอง เพื่อนก็ระวังไปจับไอ้นกตัวขโมยของนะเพราะว่าตัวนั้นมันขี่ไม่ได้นะเพื่อน คือเจ้าตัวนี้จะไม่ทำร้ายเราไม่ขโมยของเรา และเราก็ขี่ได้นะ
Yes!
โอเคก็สังเกตให้ดี เพราะว่าน้องอยู่แนวชายหาดเหมือนกัน ระวังระวังนะจ๊ะ
オッケー。
โอเคก็ฟื้นแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปคราฟอานนะอานน้องก็คราฟได้ในตัว ป่ะ โอเคเพื่อนผมได้ไปหาทรัพยากรมานะ คือทรัพยากรผมไม่พอในการทำอานน้องนะ
Hmm?
ก็ได้เวลสี่สิบสามนะเพื่อนอาน โอเค ช่วงต้นเกมนี่ก็สามารถจับน้องได้นะ
Wow.
น้องก็ถือว่า บินได้อึดนะ เออ ไม่ค่อยเปลือง stamina นะเพื่อนนะก็บินได้ไกลอยู่ ก็จับมาให้เวลสูงๆหน่อยนะ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวลองบินให้ดูนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเพนกวินนะ เออ เดี๋ยวผมบอกจุดเกิดไว้ให้ เพนกวินมันเกิดแถวไหนนะ
Wow.
นี่เหมือนเป็ดนะ คล้ายๆเป็ด โอเค ก็จะไปจับเพนกวินนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะเพื่อน ไอ้ที่วงไว้ให้นี่
Wow.
ผมกำลังจะไปนะ
Yes!
เออ ซึ่งมันจะเป็นเกาะที่มีเพนกวินอยู่เยอะ สัตว์ร้ายก็ไม่มีนะ ก็ถือว่าเพนกวินน่ะ อยู่เยอะมากแถวนี้ เออ มันไม่มีสัตว์ร้ายรบกวน
Okay.
ถือว่าดี ผมมาฟาร์มก็มาฟาร์มตรงนี้ตลอดนะ มา เดี๋ยวผมเริ่มจากนกนะ ในการฟาร์ม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะฟาร์มได้เยอะไหม เดี๋ยวผมลองเอา pickaxe ฟาร์มดูก่อนนะ เออ ว่าจะได้เยอะป่ะ โอเค pickaxe ตีไปเลย ปาบ ปาบ โอเค ได้เจ็ดนะ
หืม
นี่ ก็ถือว่าได้น้อยนะเพื่อนนะ มา เดี๋ยวลองดูนกนะ มาดูนกตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้ได้เก้านะ ปรับ อันนี้ได้หกสิบนะ ก็คือมันจะสุ่มไปแต่ละตัวนะเพื่อนนะ
Yes!
ถ้าใช้นกฟาร์ม มันก็จะสุ่มไปแต่ละตัว มันก็ดีกว่าใช้พวก pickaxe พวกขวานนะ เออ นี่ เดี๋ยวลองตัวนี้นะ ปาบ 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 โอเค ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ได้แปดนะ ส่วนมากตัวเล็กจะได้เยอะว่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวดูดิ ได้เยอะไหม ตัวเล็กนะ โอ้โห ตัวเล็กได้เยอะ เห็นปะ หกสิบนะ
Wow.
ได้เรื่องนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกระบอง มา สำหรับกระบองนะ ก็ถือว่าดีเลยเพื่อน เห็นปะ ทุบทีมันก็จะได้ทีแบบยี่สิบสามสิบนะ คือกระบองนี่จะได้ทุกตัว แต่ถ้านกมันจะได้เยอะเป็นบางตัว
Wow.
เห็นปะ กระบองมันก็จะได้ทุกตัวนะ ก็จะได้ประมาณสิบกว่ายี่สิบประมาณเนี้ย แต่นกมันกระโดดไปประมาณหกสิบบ้างแปดสิบบ้างนะ
Wow.
โอเค เดี๋ยวลองให้ดู บางทีก็ได้น้อย อันนี้หกสิบนะ บางทีก็ได้เยอะ บางทีก็ได้น้อยนะเพื่อนนะ อันนี้ก็ได้สี่เห็นปะ ถ้านกมันจะสุ่ม ถ้ากระบองนี่ทุกตัวจะยืนพื้นประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบนะ เออ ถ้านกมันก็จะเด้งไปประมาณไอ้นี่เลย แปดสิบบ้าง หกสิบบ้างอย่างเงี้ย
Yes!
เออ มันก็ถือว่าดี นี่ก็ได้เยอะนะ ก็ดีกว่าไปนั่งหวดนะ นั่งหวดนี่มัน เมื่อยนะขี้เกียจเออใช้นกไปเลยจบ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ โอเคเห็นปะ stamina ก็ถือว่าอึด โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะและไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม กดกระดิ่งไว้ด้วย ได้แจ้งเตือนเรื่อยๆนะจ๊ะ